สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนยางพาราในพื้นที่ของตำบลนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมรู้จักกับสวนยางพาราแห่งนี้ ไม่เคยคิดว่าพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิเนี่ยมีเกษตรกรปลูกยางพาราด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับเจ้าของสวน และพี่ที่ทำอาชีพเป็นคนกรีดยางพาราให้กับพื้นที่แถวตำบลนาใหญ่นะครับ ยางพาราปลูกยังไง มีกระบวนการในการเก็บน้ำยางยังไง แล้วรายได้ที่คนอีสานโดยเฉพาะชาวบ้านแถวแถบนาใหญ่เนี่ยเขาขายยางพาราเนี่ยมันมากมันน้อยคุ้มค่าหรือเปล่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนจากการปลูกข้าวมาปลูกยางพารา เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของสวนแล้วก็คนกรีดยางพาราที่ตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดกันครับ ทางเข้าก็เป็นหญ้ามีต้นยางนะครับ ก็เป็นพื้นที่ปลูกยางพาราตามธรรมชาตินะครับ ใหญ่มากครับ อันนี้หัวตะเกียบ
อันแม่ตุ้มน่ะอันอยู่บ้านนาใหญ่นี่แหละจ้ะ
แม่ตุ่มเป็นคนบ้านนาใหญ่เนาะ
จ้ะ
โอ้
และอาชีพรับจ้างกรีดยาง
อาชีพ
เฮ็ดนา
หลักเลย
จ้ะ
เฮ็ดนานำบ่
เฮ็ด
โอ้เฮ็ดนานำแต่ว่ากรีดยางนี่ช่วงนี้มันกำลังชุกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
กรีดยางเฮ็ดนา
แม่ตุ่ม ครับอยู่หมู่ใดครับ
หมู่หนึ่งจ้ะ
หมู่หนึ่งบ้านนาใหญ่เลยเนาะ
จ้ะ
โอเคคันไผอยากฮู้อยากมาให้แม่ตุ่มกรีดยางครับก็ติดต่อได้แม่ตุ่มอยู่หมู่หนึ่งตำบลนาใหญ่ครับมาเรียนรู้กันครับมื้อนี้
จ้ะ
ให้เพิ่นเทออกให้
โอ้นี่แม่เป็นเจ้าของสวนพารา
แม่น
แม่ปลูกหลายปานใดครับเนี่ย
ฮะ
ปลูกหลายปานใด
มันก็บ่หลายหรอกคุณ3 ไร่
ทำไรจักต้นครับ
ญี่ปุ่นมันสิจะ
ตั้งสองแปลงนี่มัน400กว่า
โอ้ อันนี้คือหยังครับแม่
น้ำยาง
น้ำยางแข็งแล้วบ่
จ้าแข็งแล้วน้ำยางมันเป็นน้ำยางก้อนน้ำนี่เขาเอิ้นน้ำยางถ้วย
น้ำยางถั่วยางก้อน
จ้าถ้วย
ครับ บัดทีนี้เราสิเอาไปเฮ็ดหยังต่อครับ
เอาไปขาย
ขายไสครับ
อยู่ไอ้บ้านไอ้หยังก่อนน้องแรง
บ้านน้องแรง
มีหม่องรับยางบ่
นี่เพิ่น จ้าบ้านโน้นนี่บ้านหยังก่อนนี่
บ้านเฮา
บ้านดงสันเผิง
บ้านดงส้นผึ่งนี่เพิ่นก็ซื้อ
บ้านในสุวรรณภูมิมีหม่องรับยางพาราจักหม่องครับ
บ้านนี่บ่ดีละเนาะโอ้
บ้านนี้ก็เขตสุวรรณล่ะ
ในเขตสุวรรณนั่นล่ะ
รับซื้อไหมนอกจากบ้านหนองแล้งแล้วบ้านหยังแหน่
จ้า บ้านเพิง
บ้านเพิง
บ้านดงสวนเผิงนี่นะ
บ้านหยังก่อนนี่นะ
บ้านข้ามาแสงสื่ออยู่ติ
พูนทางไอ้สุรินทร์เพิ่นก็มีแต่ว่ามันไกล
ปกติบ้านเฮาก็ไปขายแต่บ้านหนองแล้งนี่บ่
จ้ะ
ราคาดีป่ะครับช่วงนี้แม่
กะ27 บาท
27 บาทต่อหยัง
ต่อโล
ต่อกิโลแต่ละมื้อเฮาได้หลายบ่
จ้ะ กะบ่นี่สองมื้อนี่ได้ซ้ำนี่
อ๋อเฮาจึงเก็บ
จ้ะ
เฮาเก็บ2มื้อเอา
บ่จ้ะ10 มื้อ 10 มื้อตัด6ผัก4
10 มื้อตัด6พัก4หมายความว่าจั่งใด
คือตัด6 มื้อหยุด4 มื้อจังซี่ไหมจ๊ะตัดสองพักหนึ่ง ก็ง่ายแต่ตัดสองคืนละพักหนึ่ง
ก็คือคำว่าตัดนี่คือกรีดแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อครับ
ตัดสองพักหนึ่ง คือหยุดแม่จ้ะ
พักหนึ่ง ครับ ตัดสอง
จ้ะตัดสองมือตัดแบบมือนี้กับมืออื่นแล้วมือฮื้อก็หยุดจังซี่แม่จ้ะ
หยุด
จ้ะ
ก็คือมากรีดต่ออีก2 มื้อ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เอายางเอาเก็บทุกมื้อบ่หรือเก็บสอง
ก็หยุด บ่จ้ะก็ค่าถั่วอยู่จังซี่
อ๋อ2 มื้อเทื่อ
จ้ะ
อ๋อให้มันไหลจั่งซี้เรื่อยๆ
จ้ะ
อ๋อ
ถ้ามันเต็มเขาก็งัดออกงัดออกแล้วเขาก็เอาเวลาเขากวนน้ำยางแล้วเขาก็เอาตัวนี้ตั้งทั้งเทิงอีก
ไปครับนี่
ปลูกนอนเหรอดิ
จักปีเหรอครับ
หลายปีเหรอ
ประมาณ10 กว่าปี
โอ้
คุณแล้วยังได้กี่
แถวนี้เขาปลูกหลายบ่ครับแม่แถวบ้านตาแหล้วนี่
หลายแม่นเบิดล่ะนั่น
แม่นบ่
จ้ะ ก็ป้ายางเพิ่นล่ะ
มีแต่ป่ายางพารา ผู้ใดเป็นคนพาเราปลูกแต่แรกครับ แรกๆเลยแรกเริ่มเดิมที่บ้านตาแหล้วนี่
ก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าเพิ่น
ผู้ใดปลูกก่อนหมู่จำได้บ่
ก็
ปลูกพร้อมๆกันนั่นล่ะ
ปลูกเพิ่นก็
ผู้ใดมาแนะนำซั่นน่ะ
อารมณ์พร้อมกัน ก็สิเป็นพวกกลุ่มเกษตรกลุ่มนี่ล่ะ
ไผส่วน บ่
เถาอีหยังก่อ
มั้ง
ผู้ใดมาส่วน
ไอ้
เถานี่เป็นอีหยังหวะเถา อีหยังก่อที่ว่าเราอยู่บ้านน้ำเมือง
ต้องถามเอาหำถามอีเหลียวเพราะว่าเขาเป็น
เขาเป็นหัวหน้ากลุ่ม
เขาเป็น
หัวหน้ากลุ่มวิสาหกิจ
จ้ะ
ยางพาราราคาโอเคบ่แม่พอเฮ็ดต่อบ่
กับพ่อเฮ็ดอยู่แตะเก่าปีกายนี่ยังอยู่22 บาทปีนี้ยังว่า30ขึ้นก็ได้อยู่นะ
เปรียบเทียบกับเฮ็ดข้าวเหรออันใดดีกว่ากัน
มันก็สู่พาราบ่ได้แล้วคันมันได้กรีดตลอดอันนี้เพราะว่ากรีด เดือนมกรากุมภาก็ต้องหยุดแล้วนะ
ปีหนึ่งกรีดได้จักเทื่อช่วงใดครับ
ค่อยเปิดช่วงไหนพฤษภาหรือมิถุนาพฤษภาเนาะ
น้ำก่อนหน้าฝนบ่ครับ
จ้ะ
ก้อนหนาฝน
ฝนลง
เราก็กรีดไปฮอดช่วงใดครับทีนี้
กุมภามีนาก็หยุดแล้ว
มันเซาบ่
มันบ่เศร้าหรอกแต่มันก็บ่ออกหลายคือยังหน้าฝน
ใบมันปง เพิ่นก็บ่
ใบมันโป่งแล้วยางก็สิบ่ออก
ใบมันสิ จ้ะใบมันหล่น
เราก็บ่ได้กรีดยางก็คือบ่ได้มีรายได้ช่วงนั้น
บ่
อ๋อก็หยุดก็ไปเฮ็ดนาต่อ
อยู่เทหน้าต่อเฮ็ดหน้าเราก็ว่านเขาเราก็มากรีดยางจังซี่
แสดงก็สลับกันดี
จ้ะ
อ๋อมันสิมีหน้ากรีดยางพาราก็คือมิถุนาฮอดกุมภาพันธ์
จ้ะ
หลังจากนั้นเราก็ไปเฮ็ดแนวอื่นต่อ
จ้ะ
แล้วช่วงที่เราบ่ได้กรีดเราไปบำรุงรักษาหยังบ่
ก็บอกกับเพิ่นก็เฮ็ดเอาหุ่นมันนั่นล่ะ
เอาหุ่นยกแปลงใส่ปุ๋ยบ่
จ้ะ
ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นนี่ล่ะ
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยช่วงหน้าฝน
ช่วงนี้บ่
จ้ะแล้วก็เพิ่นเอาฝุ่นมาลงจังซี่ล่ะนี่ขนฝุ่นมาลง
ปุ๋ยอิหยังแม่ ฝุ่นหยังครับ
เอาฝุ่นมาลง
ฝุ่นหยังนี่
ฝุ่นขี้งัว
อ๋อใส่ขี้งัวธรรมดาบ่
จ้ะ ขี้งัว
มีปุ๋ยพิเศษบ่
กับเคมีล่ะพวกปุ๋ยไอ้ น้ำยางเพิ่นล่ะ
มีแกบมีปุ๋ยเคมีแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
อ๋อปุ๋ยขี้งัวธรรมดา
อันนี้ปุ๋ยขี้งัว
อ๋อก็คือยกร่องนำ
อันบ่ยกล่องนี่เพิ่นเศร้ายกแล้วเด้เพราะว่าหากยางมันหลายแล้ว
หากหลาย
อ๋อคันหากหลายก็บ่ต้องยก
จ้ะเป็นหยัง
ช่วงแรกๆยกแล้วเนาะ
จ้ะ
อื
เพราะตอนนี้หากมันนี่ขาวๆนี่แม่น
ม
ตัดแต่หญ้าเอาเลย
หากมันนี่เขียวๆนี่ นี่แม่นหากยางนี่
ใช่ครับ อ้าวมันขึ้นมาขึ้นในแก้วครับหาก
มันขึ้นกิน
ขึ้นกิน
ว่ากินอาหาร
บ่หากคือขึ้นข้างเทิงครับ
มีแต่หากมันนี่
นี่มื้อนี้แต่หากยางนี่
บ่หากข้างเทิงเลยหากหลาย อืมนี่ครับคือหากทั้งนั้นเลย
จ้ะ
มีแต่หาก
กิ้วผิวดีมีแต่หากเลยตัวนี้โอ้ครับ แสดงว่าอายุประมาณ10กว่าปีมันก็ประมาณนี้
จ้ะ
สิกรีดได้โดนอีกปานใดครับจักปี
ห่วยชั่ว หลายปีอยู่แล้วคัน
หมดอายุมันประมาณเท่าไหร่ครับ อายุการใช้งานการกรีดของมัน
ห่วยประมาณ30กว่า40
ซื้อว่าสิ
ประมาณนั้นล่ะ
ผู้เจ้าหนึ่งเพิ่น
เพิ่นสอยพุ่นฮอดพี่
ทั้งเทิงพุ่น คือว่าทั้งเทิง
คือแบบว่า คันนาตามเหมือนเพิ่นสอยพี่ล่ะเพิ่นสิสอย
ครับ
เพิ่นสิสอย หญ้าเข้าบ้านนี่คือ คันมันบ่นั่นแล้วเพิ่นก็ โค่นนะโค่นต้น
เวลาเรากรีดจั่งใดครับแม่เริ่มจากกรีดหม้องใดก่อน
จากนี่
กลางสุด
จ้ะจิกนี่ จิกนี่ไปนี่
แล้วก็ลงมาเรื่อยๆบ่
จ้ะให้มัน
คือบ่กรีดสูงกว่านั้นคือเริ่มลงมาต่ำ
บัดเวลามันสุดแล้วก็ขึ้นพี่ล่ะบ่ซั่นก็เอาหน้าพี่เวลาเหมือนหน้านี่ก็ขึ้นพี่
แล้วเป็นหยังเราจั่งบ่เห็นเทิงก่อนจำเป็นจั่งมาเห็นล่าง
ไปเรื่อย เพิ่น
น้ำยางมันหลายกว่ากันหรือว่าจั่งใด
น้ำยางมันสิหลายกว่ากันทางหลัง
อ๋อมันแก่กว่าบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มันก็สิดูด อาหารขึ้นจากช่วงล่าง
เพิ่นจีทอด จากเหงาไว้พุ่นล่ะ
กรีดฮอดนี้เพิ่นก็เศร้าแล้วนี่ พัก นี่ปีหนึ่งนี่ได้ซ้ำนี่มานี่ปีหนึ่ง
โอ้
อย่างนี้ นี่ปี
นี่ปีที่สอง
จ้ะ
อ๋อแล้วก็กรีดไปเรื่อยๆฮอดข้างล่างเลย
จ้ะ
อ๋อแล้วก็จั่งไปเริ่มล็อตที่สองของเทิงอีกอ๋อเป็นจั่งซี้
กรีดคันกรีดหน้านี่สุด
ครับ
ต่อหน้าพี่ อันหน้านี่หมดขึ้นเทิงบัด
กรีดหน้ากรีดหลังแสดงว่ากรีดครึ่งวงกลมเนาะครึ่งลำต้นรอบแรก
จ้ะ คันต้นบางเจ้านี่เพิ่นสิเฮ็ดสามหน้าเนาะคันต้นใหญ่
อื
เพิ่นเฮ็ดสามหน้ามันได้สามหน้านี่เพิ่นแบ่งครึ่งไว้แล้วนะ
ม ครับ
แบ่งครึ่งก็ต้องกรีดสองหน้าต้นหนึ่งเห็นไว้ได้สองหน้าคันต้นใหญ่ ปกตินี่ภาคใต้เพิ่นสิกรีดเนาะเพิ่นสิได้สามหน้า
ครับ
อันนี้เพิ่นได้สองหน้า
อ๋อครับ
เพิ่นเฮ็ดสองหน้าไว้
แม่มารับจ้างกรีดเพิ่นโดนแล้วไป
ปีกายนี่เด้จ้ะ เพราะว่ามาอยู่บ้านแตะกอนนี่ก็ไปกรีดภาคใต้ละ
แต่กี้ก็เป็นคนกรีดยางคือกันอยู่ภาคใต้
จ้ะ จ้ะอยู่ภาคใต้
อยู่ไสครับ
อยู่ไอ้ อันหลังสวน
บ่คือได้ไปกรีดยาง
กะน้องอยู่พุ่น
อืม
เขาหาสวนไว้ให้ก็เลยไปกรีดบ้านพอดีแม่ป่วยก็เลยขึ้นมาอยู่บ้าน
ครับ
อยู่บ้านบัดนี้พี่น้องเพิ่นมีสวนยางเพิ่นก็เลยให้ไปกรีดนำ
ครับ แม่คนที่สิกรีดยางได้นี่มันต้องมีลักษณะจั่งใด
กะมันก็บ่ได้ยากเด้
มันต้องฝึกจั่งใดแหน่มันต้อง
บ่ อันนี้ก็บ่ได้ฝึกได้กรีดเลย
บ่เขาสอนจั่งใดเริ่มแรกเลยอะ
บ่ได้สอนเลย
บ่
เห็นเขาเฮ็ดก็คือจับมีดได้ก็กรีดเลย
อุปกรณ์มีหยังแหน่ครับ
มีมีดกรีดยางก็มีหิน หินฝนมีด
หินอิหยัง หินฝนมีด
จ้ะ
มีดกรีดยาง
จ้ะก็ส่ำนั้น
อุปกรณ์มีส่ำนี้แนวหากิน
จ้ะ
เวลากรีดอะมันก็ต้องมีศิลปะมันก็ต้องมีความอดทน
จ้ะ
เออหมู่กรีดยางเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดงานได้ดีจั่งสิกรีดยางได้ดีครับ
กลางคืน กลางคืนนี่คือ คันอดหลับอดนอนได้ก็คืออันนี้รับจ้างเพิ่นเก่าปลาเด่นเก่าแปลง
หมายความว่าจั่งใดครับ
เก่าแปลงไหมแบบ กรีดของเก่า
เก้าคนแปลงละจักเท่าใด
จ้ะ เดี๋ยวนี้กรีดยางอยู่3,000กว่าต้น
3,000กว่าต้น
ต่อคืน
ต่อคืน
จ้ะ
เราเริ่มจากจักโมงนี่งานเรา
6 โมงแลง
6 โมงแลง
จ้ะ
ฮอดเท่าใด
ฮอดคันนั่นก็ประมาณตี 2
ผู้เดียวเลย
สี่คน
ผู้เดียวเลยสี่คน
จ้ะน้องแล้วก็ลูกสาวแล้วก็แฟน
3,000ต้นนี่คือสี่คน
จ้ะ ต้องกรีดให้แล้วนะภายในคืนเดียว
คือเป็นหยังต้อง รีบขนาดนั้น
เฮาก็อยากขายเด้ คันเฮาได้หลายมันก็ได้ขาย เฮาก็ได้เงินหลายจังซี่แหม
เขาแบ่งจั่งใดครับ
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งเจ้าของ
จ้ะ
ยาง เจ้าของต้นยางกับคนกรีดแบ่งครึ่งกัน
เจ้าของยาง จ้ะแบ่งครึ่งกัน
50-50เลย
50 50น้ำกรดเพิ่นก็ซื้อมาให้นั่นน้ำกรดมันสิเป็นแพ็คแบบ
อ๋อเดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งน้ำกรดอุปกรณ์นะแสดงว่าการที่แม่สิกรีดได้เนี่ยหนึ่งละ ต้องมุ่งมั่นเนาะ
จ้ะ
อดทนบ่
อดทน
ต้อง คือวิธีการกรีดมันก็ต้องมีขนาดที่พอ
จ้ะ
เหมาะพอเจาะ
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะนี่ล่ะคันฝนตกก็บ่ได้กรีดนี่
คันกรีด เป็นหยังครับ
มันกรีดบ่ได้เพราะว่ามันสิลาดมันลาดต้นลงเลย
หมายถึงว่าน้ำมันราดยางบ่
จ้ะน้ำยางขาวๆนี่
ยางก็บ่ออกจั่งซี้บ่
น้ำออกแต่ว่ามันอาบต้นนะ
มันเสียบ่
มันเสียมันบ่ได้
มันสิบ่ไหลลงแม่นบ่
มันบ่ไหลลงเขียว
เวลากรีดแล้วมันสิไหลลงหม้องใด
ไหลลงนี่
อ๋อแล้วห้างเฮ็ดจากหยังครับนี่
อันนี้
สังกะสีบ่หรือหยัง
จ้ะมันเป็นคือสังกะสี
เฮ็ดเอง
บ่ซื้อเพิ่นมา
เอามาไสซื้อมาไส
จากร้านนี่แม่อยู่ไอ้นั่นค่ำ
อ๋อก็คือเอาเสียบเข้าไปในต้นเลย
จ้าต่อเข้าไป
ต่อเข้าไปเลย
จ้ะ
แสดงว่าพอกรีดหลายกว่าเก่าเรา
คัน
ก็เลื่อนลงมา
จ้าเฮาก็ซักร่องเลื่อนลงมาอีก
อืม
น้ำยางก็สิลงนี่
ยางมันก็สิค่อยไหลลงมาจั่งซี้มันก็ไหลลงมาต๊อกๆๆๆแล้วก็มาใส่ใน
จ้า จ้า ในนี่
ตะกร้าพลาสติกบัดนี้
เป็นถ้วยพลาสติกนี่ถ้วยพลาสติก
ถ้วยพลาสติกครับเทออกได้
มันเป็นน้ำฝน
ครับเทออกนี่คืนฝนตกเมื่อคืน
เวลากรีดใส่เวลาสิกรีดใส่เฮาก็ต้องเทขวมออกจังซี่
เมื่อคืนฝนตกใส่ครับ อันนี้คือ1วันใช่ไหม แล้วเดี๋ยวคืนนี้กรีดต่อไหม
คันฝนบ่ตกก็กรีดจ้ะ
อ๋อแล้วยางที่มันอยู่ในถ้วยไม่เป็นไรเหรอครับ
บ่จ้ะ
ก็เอาทิ้งไว้ตรงนั้น
จ้ะเอาไว้
อันนี้ใส่กดตั้งแต่มื้อใดนี่
ได้มื้อวานนี่จ้ะ
อ๋อมื้อวานก็บ่เป็นหยังทันได้ขาย
จ้ะ
อืม
คันเต็มนี่มันก็ได้กิโลกว่า
กิโลกว่าก็30-40 บาท
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้ราคาโลละ 30มื้อหนึ่ง
จ้ะ
3,000 ต้น 3,000 คูณ 40 3 42โอ้ก็ได้เป็น
มื้อหนึ่งก็ได้อยู่หลายบาทอยู่เด้
โอ้ สิบ่ได้หลายพันหลายหมื่นอยู่บ่
ก็คันขาย6 มื้อนี่สิได้อยู่ประมาณหมื่นกว่า
ขาย6มื้อหมายความว่าจั่งใดครับ
ก็
ไปเอาไปขายรวมกันบ่
ขายรวมกันหมดขายเป็นเจ้าเป็นเจ้าแบบเฮ็ดใส่กระสอบแหม
บ่
ใส่กระสอบ
คือเราบ่ได้ไปขายทีเดียวทุกๆของมื้อเราเก็บรวมกันไปจั่งไปขายเทื่อ
ขายเถื่อ
แม่ต้องไปขายเองบ่
ขายเอง
อ๋อเจ้าของเขาบ่ได้ยุ่งเลย
บ่ยุ่ง
อ้าว เขาปลูกอย่างเดียว
จ้ะ
แสดงว่า
เพิ่นไว้ใจล่ะก็เพิ่นก็
กรีดขาย
จ้ะ
ทุกอย่างเรา
จ้ะ
เป็นหน้าที่เราหมด
จ้ะ
ก็แบ่งครึ่งหนึ่งกับเพิ่น
จ้ะ
อ๋อ
เวลาเก็บเฮาก็เก็บไปขายเพิ่นก็บ่ได้มายุ่งเวลาเก็บแล้ว เฮาได้เงินมาก็คือเอาไปส่งเพิ่นคือแบบ ไปแบ่ง ไปเฉลี่ยออก
แสดงว่าเราต้องซื่อสัตย์เพิ่นก็ไว้ใจเรานำ
จ้ะ ก็บ่เป็นหยังเด้
อืมๆ
เพิ่นก็ เชื่อใจล่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่มายุ่งดอก
ครับ
เฮาก็บ่เคยโกงเพิ่นแหม
ครับ อยู่นำกันเนาะพึ่งพาอาศัยกันไปครับ อันนี้คือผลยางพาราครับ เอาไปสอนนักเรียนได้เลยนี่
จ้ะ
โอ้
นี่เด้
นี่ครับอยู่บนต้นก็จะมีผลยางพาราครับ มันปลูกได้บ่ครับนี่หน้ายางพารานี่แหม
ได้ได้
เหรอ เฮามันหล่นใส่แม่โชว์แหน่มันหล่นแล้วเอาไปไสต่อ
นี่เด้
อันนี้คือพันธุ์หยังครับนี่ พันธุ์อิหยังครับ
บาทก็มีของค่ะ
พันธุ์หยังครับแม่
พันหยังบุ
แล้วพันหยังบ่พันเพิ่นพันปลูกนั่นล่ะ
เพิ่นพาปลูกก็บ่รู้จักพันธุ์ดอก
อ
ไปืดำนาทีหลัง
ม อืม
อันนี้ไปดำนา
นี่คือต้นยางพาราที่เกิดเองตามธรรมชาติ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาย้ายมันไปปลูกที่อื่นไหมครับ
บ่จ้ะ
เหรอ
มันก็สิเป็นยางพารามันบ่แม่นยางที่เฮาเอาน้ำเอาน้ำมันได้นะมันบ่มีน้ำของ
อ้าว ทำไมครับ เราก็คืออาศัยกินอยู่นอนอยู่นี่เลยเนาะ
จ้ะ
ครับ อยู่กลางป่ายางพารานี่บ่ย้านบ่
บ่
ชินแล้วแม่นบ่
จ้ะ
กรีดยางมาจักปีแล้วเกาะ
หลายปีแล้วเด้
พอ10แล้วไป
ประมาณ5-6 ปีนี่ล่ะ
5-6 ปีเนาะแสดงว่าชินแล้วกับอาชีพนี้เนาะ
จ้ะ
ความสุขแต่ละมื้อนี่ คือหยังครับแม่
ก็ ตื่นขึ้นก็คือ แบบกลางคืนกรีดแม่นบ่
อืม
แล้วก็ย่างหยอดน้ำกรดนั่นขวดน้ำกรดมันสิเป็นขวดแบบนี้
อืม
นี่ขวดแบบนี้
อืม ตื่นขึ้นแล้ว กลางคืนก็กรีด
จ้ะ
บัดทีนี้เฮ็ดหยังแหน่
นี่กรีดยางก็เป็นจังซี่
อืม
นี่
ความสุขคือหยังเกาะ
ทำงาน
ได้เฮ็ดงานได้เงินบ่
จ้ะ
ได้อยู่กับลูกนำ
เห็นเงินก็ดีใจ
เห็นเงินก็ดีใจ
ลูกหลานก็หลายนี่
โอ้อิหยังครับนี่ อุปกรณ์อิหยังแหน่
อุปกรณ์คือหิน
เขาเอิ้นอิหยังครับนี่
อันนี้มี
มีดกรีด
ดกรีดยาง อันนี้หินฝนมีด
อืม หินคือมีหลายอย่าง
หินละเอียด
มันต่างกันจั่งใด
หินละเอียด หินลื่น หินหยาบจังซี่
มันใช้แตกต่างกันจั่งใด
แบบหินหยาบเราก็ฝนเอา
ใช้หินใด
นี่หินหยาม
หินหยาบคืออันใด
นี่
อ๋อใส่ตอนไหนครับหินหยาบ
ใส่ลงก่อนแล้วก็เอาหินลื่นลงทีหลัง
อ่าฮะ หินเรียนคืออันนี้บ่
จ้ะ
อ๋อก็คือฝนที่หลัง
จ้ะให้มันลื่น
อืม นี่คืออุปกรณ์ทำมาหากินเฮา
จ้ะ
คือยังต้องแช่หยังไป
ฮะ
คือต้องแช่ในถังพลาสติก
ไอ้น้ำมันฝนนี่เด้น้ำแช่หิน
มันเป็นน้ำพิเศษบ่
บ่น้ำฝนเฮานี่ล่ะ
น้ำธรรมดา อันนี้คือน้ำกรดบ่ครับ
จ้ะ
น้ำกรดหยอดอิหยังหยอดยาง เสือเบอร์หนึ่งบ่อ๋อแข็งโต เฮาเฮ็ด ใส่เลยบ่ต้องไปเจือจางกันบ่
เอาใส่น้ำนำ
ใส่น้ำปานใด
ใส่น้ำฝนใส่น้ำหยังก็ได้
จักเท่า
เอาผสมกันใส่ขวดอันหมู่เพิ่นหิน
จักเท่าโตครับ
ขวดหนึงนี่ก็สิได้สามขวด
1 ต่อ
สามขวดโคกจ้ะ
3 อ๋อ1 ต่อ 3เนาะประมาณนี้
ขันน้ำในถ้วยหลายจังซี่ก็ครึ่งต่อครึ่ง 2 1
ครับ ใส่กรดหลายว่าซั่นเถาะ
จ้ะ
ก็คืออัตราส่วนขึ้นกับยาง
เพราะว่า จ้ะเพราะว่าน้ำในถ้วยนี่มันหลายอยู่แล้วนะ
ก็เลยต้องเห็ดในป่านี่มีหลายบ่
เจือจางเนาะจ้ะก็เขาวัดนี่ล่ะ
ป่ายางพารามีเห็ดบ่
นี่
บ่เห็ดหยังแน่
กินได้ยางพาราแถวนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ฉีดยา
อยู่นี่มีเห็ดหยังแน่ครับ
เห็ดแดงเห็ดเผิงเห็ดตะไคร้เห็ดละโงก
โอ้
นี่สารพัดเห็ดล่ะ
มันคือเป็นแผลจังซี่ครับ
แผล เขาใหม่ไหม อันนั้นบ่ได้กรีดได้แปลงของเพิ่น
มัน ครับ เข้าไหม้
จ้ามันเขาเนื้อ คือกินถึงแกน มันเลยเนื้อ มันก็เลยเข้าแกนเลย
หมายถึงว่ามันเป็นแผลจังซี่บ่เฮากรีดลึกเกินไปบ่
จ้า จ้ากินลึกเกินไป
ดีบ่ดีบ่
บ่
กับบ่ควรเฮ็ดจังซี่แม่นบ่ตัวอย่างที่ดีในการกรีดครับ
จ้า
ครับก็คืออย่ากรีดลงลึกมากครับมันไม่กินเนื้อ อันนี้คือตัวอย่างที่ดีครับไม่ลงลึกครับมันยังมีเปลือกสวยอยู่ครับ
เอาไป
เข้าใจแล้วถ้าลึกมันกินเนื้อเนาะ ครับ เป็นหยังแถวนี้จังปลูกยางพาราได้ผลดีครับแม่
บ่ฮู้คือกันเด้ไอ้ บ่ได้ปลูกแหมคือว่าเฮารับจ้างเพิ่น
อืม
แต่ก่อนนี่แต่ก่อนป่านี่ก็เป็นป่ายูคาล่ะ เพิ่นมาออกเพิ่นก็มาปลูก
อืม ครับ
ยาง มันก็ได้10 กว่าปีแล้วได้13 ปี
หม้องอื่นบ่ค่อยมีเนาะแสดงว่ามันต้องมีคนมาทดลองว่าปลูกยางพารามันได้ผลดีเนาะ
34 ปี จ้ะพุ่นอยู่พุ่นแฮงหลายอยู่
หม้องใด
อยู่บ้านนั่น อิหยังก็บ้านหนองแลง
บ้านโรงแรมก็ปลูกหลายบ่ครับ
โอ้บ้านนี้ยังก็พูดแหม่ไอ้บ้าน มองไปขายยางนี่ยังหนองแลงบ้าน หนองแลงล่ะ
ครับ
หลายหลายก็นี่อีกอย่างคุ้มเลยคือภาคใต้เลย
บ่ แสดงว่าอากาศมันเหมาะสม
จ้ะแล้วของเพิ่นเป็นดินแดงแดง
อ๋อครับ ครับ
อันนี้มันเป็นทราย
ครับ
ของเพิ่นเป็นดินแดง
มันเหมาะกว่าดินแดงสิดีกว่าบ่
จ้ะ ดินแดง
แสดงว่ามันมักดินแดงมันมักจั่งใดครับดิน
ดินคือดินภูเขาอะน่ะ
ดินภูเขาดินแดง
แค่ไอ้
ใกล้เคียงกับดินภาคใต้บ่
จ้ะดินภาคใต้จ้ะ ดินภาคใต้มันสิมีหินกรวดเนาะ
ครับแต่ดินทรายนี่มันก็พอได้อยู่แต่บ่ดีแม่นบ่
พอได้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องบำรุง
ต้องบำรุงมันบ่ อ๋อครับ
คือจั่งซี้แหล้วคันเพิ่นบ่ค่อยได้ใส่ฝุ่นมันก็เป็นจั่งซี้คันเพิ่นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมันสิคุมเลยใบน่ะ อันนี้มันบ่ค่อยคุมแต่มันเป็นกระแด้งใบมันสิออกสีบ่สวย
ครับแม่คันคนบ้านเราคนร้อยเอ็ดคนภาคอีสานเพิ่นอยากปลูกยางพาราแม่คิดว่า ต้องมีแบบ ให้ข้อคิดหรือว่า
เพิ่น
สิฝากจั่งใดแหน่
ก็
ต้องคิดถึงหยังแหน่เวลาคนอยากปลูกยางพาราเห็นแบบเห็นปลูกแล้วได้เงินได้งามจั่งซี้
มันน่ะลงทุนมันใช้เวลา มันหลายปี10 กว่าปีพู้นเพิ่นจั่งได้กรีดจ้ะ
อืม ครับ ต้องใจเย็นๆบ่
ผู้ที่เพิ่นมี ที่หลายหลายแล้วเพิ่นเป็นตาปลูกอยู่
อืม
แบบว่า
ต้องใช้เวลาเนาะมีทุน
มีทุนมีหยังจ้ะ จ้ะ
ท่าได้
จ้ะถ้าได้
ใจร้อนบ่ได้แม่นบ่
บ่
บ่แม่นปลูกผักอีตู่แม่นบ่
<laughs> คันปลูกปั๊บมันบ่ได้กรีดปีนี้เนาะปีนี้ปลูกปีหน้าบ่ได้กรีดเดะ
เออๆๆ 10 ปีบ่
10 ปีพู้นจั่งได้ปลูก
ต้องวางแผนระยะยาว
จ้ะก็คือเพิ่นปลูกมันปลูกปีนี้ปีหน้าเพิ่นก็โค่นเพิ่นก็ได้แม่นบ่
อื
นี่ล่ะคือเพิ่นเฮ็ดแบบนั้น
มๆ ครับ นอกจากเรื่องเวลาเรื่องเงินแล้วมีหยังอีกบ่สำหรับมือใหม่อยากปลูกยางพารา
มันก็ต้องบำรุงสุดสุดล่ะ
ต้องบำรุงรักษานำเนาะดูแลมัน
จ้ะ ปุ๋ยนี่ต้องบ่ให้ขาด คือเห็นบ่หมู่มันหลังน่ะ
ครับระหว่างเจ้าของกรีดเองกับจ้างคนกรีดอันไหนดีกว่ากัน
เจ้าของกรีดเองแล้วมันก็ได้เต็มเต็มเนาะ คันเจ้าของกรีดเองบ่ได้เต็มเต็มเด้ คือ 100ก็ได้เต็มร้อยแม่นบ่
อืมๆ ครับ
คันจ้างเขา100เฮาได้50เขาก็ได้50
แต่มันก็แบบยอมหมายถึงว่า
จ้ะยอม
ตรงกันเข้าใจตรงกันบ่มีการโกรธเคืองว่าเจ้าคือเอาน้อยเอาหลายแม่นบ่เข้าใจเนาะแบ่งกันครึ่งๆ
จ้ะ แม่น แบ่งกัน
ครับพึ่งพา
ขายมา ขายมาเราก็ต้องเอาไป ขายมามื้อนี้แม่นบ่
ครับ
มาช่วงบ่ายเราก็ไปช่วงค่ำช่วงแลงเราก็ต้องเอาเงินไปจ่ายเพิ่น
ครับ พึ่งพาอาศัยกันเนาะ อืม
บิลก็ต้องเอาให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
บิลน่ะเอาให้เจ้าของให้ เงินก็ให้เพิ่นเอาแบ่งครึ่ง
ครับ ครับ
เฮ็ดคือเป็นพูดละวัง
ครับครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ผมพามาเที่ยวชมสวนยางพาราที่พื้นที่ตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดทุกพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์มีของดีที่ทรงคุณค่ารอการค้นหาอยู่นะครับลองมองรอบตัว อาจจะเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นความพิเศษแล้วก็ลองสัมภาษณ์ลองพูดคุยแล้วก็ลองหยิบยกมาทำความรู้จักอาจจะเกิดเป็นความรู้แล้วก็ได้มุมมองเกิดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นมาทำให้ชีวิตเรารู้สึกสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับสวัสดีครับ